Terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสบายซ่าซ่าทีวีนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Blockman Go นะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมคล้ายๆ Minecraft เกมนะครับผมแต่ว่าจะเป็นแบบ เป็นแบบเล่นในมือถือครับผม เนี่ยครับผมก็จะมีหลายเกมแล้วครับผม มีเกมซ่อนแอบเบสวอลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในเกม Minecraft มีเกมครับแต่ว่าอันนี้จะรวมเป็นในเกม Minecraft ในมือถือนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมให้ดูนะครับ นี่เกมมันก็จะบอกนะผมรายละเอียดต่างๆผมจะมาเล่นเกมนี้นะผมในคลิปหน้านะครับผมใครที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกันนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าดูไปนั้นนะผมดูโฆษณาเพื่อรับ เพชรนะผมแล้วเพชรเนี่ยเราสามารถเอาเพชรเนี่ยไปเติมทางด้านของ เอาชุดเอาของได้นะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมนะผมมีล็อกอิน8วันก็จะได้ทางด้านของชุดเจ้าชายด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้เลยครับ แล้วก็เติมก็จะได้รับชุดคนรวยด้วยนะครับผมเป็นแบบชุด เขาเรียกอะไรอะชุดที่เติมแล้วก็ได้อะ พอเติมปุ๊บแล้วมันจะให้ชุดเรามานะฮะ ก็มีเกมเยอะแยะให้เล่นมากมายนะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำตรงนี้ก่อนนะผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของ ชุดของเรานะผม เป็นการแต่งกายของเราว่าเราจะใส่ชุดอะไรนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยมีเยอะเพราะว่าผมเติมมานะครับแล้วผมก็ซื้อชุดไป ด้วยนะครับผม ก็จะมีชุดเซ็ตรวมแล้วก็เสื้อกางเกงแยกอะไรแบบนี้นะครับมีหัวมีหน้าตามีเสื้อมีรองเท้าครับผม มีผ้าคลุม มีด้านหลังใส่ดาบอะไรแบบนี้นะครับก็เยอะแยะเลยนะครับผมมีให้ซื้อในร้านค้านะครับผมเดี๋ยวผมพาไปนะครับ เรามาแนะนำรายละเอียดกันก่อนเนี่ยผมเสื้อผ้าผมนะผม ก็ เยอะไหมก็เยอะหนึ่งกันนะผมเพราะว่าผมก็เล่นมานานแล้วด้วยนะผม ตรงนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับ นี่ แต่กางเกงเนี่ยผมเพราะว่ามันเยอะเนี่ยเพราะว่าผมซื้อนั่นเองครับผมบางทีก็ได้จากฟรีจากกิจกรรม ซึ่งบางครั้งก็จะมีกิจกรรมมานะครับผมในหน้าหลักของเราเลยหน้าโฮมนะครับผมหน้ารูปบ้านนั่นแหละ นี่ครับผมนี่เป็นรองเท้านะครับ นี่ตรงนี้เป็นหัวนะครับผม หัว นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับผม ก็คลิปนี้มารีวิวเกมนี้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันในคลิปหน้านะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นแว่นนะครับผมเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมอีกฝั่งหนึ่ง นี่มีมงกุฎมีผ้าคลุมที่คอแล้วก็มีด้านหลังนะผมด้านหลังผมจะใส่ดาบอยู่นะครับผม โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านท่าเต้นของเรานะครับผม แล้วก็ ปรับสีผิวได้นะครับผมนี่ตรงนี้ครับผมปรับสีผิว ก็จะมี ทางด้านของ VIP นะครับผมซึ่ง VIP นี้ได้มาจากอะไร ผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปภาพนะซึ่งผมไม่มีทีเป็นพื้นหลังนั่นเองครับผมพื้นหลังที่เรายืนอยู่เลยเนี่ยรอบๆนี่แหละ นี่แหละไอ้ที่มีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละด้านหลังเราก็เลยเป็น background ด้านหลังนะครับผม โอเคแล้วตรงนี้จะเป็นว่าเราใส่ของอะไรอยู่นะครับผมที่เราใส่นะครับผมนี่เลย นี่ครับก็ใส่เยอะนะครับผม ก็ผมก็เติมไปเยอะด้วยนะครับผมกว่าจะได้มาเนี่ยก็หมดไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวผมเนี่ยชอบชุดนี้มากที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันดูเท่ดีนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเป็น ตรงกลางเลยนะผมตรงกลางเลยก็จะเป็น เป็นแคนของผมเนี่ยใครอยากเข้าแคนผมก็เข้าได้นะผมสบายสายโหดเดี๋ยวผมจะรับให้เลยนะครับผม สายโหด55ก็มาเลยครับนะครับผมตอนนี้แคนผมเวลแรกเลยนะครับผมมีคน9คนนะครับ ก็เข้าได้นะผมตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของ ที่มันเขียนว่ากำลังมองหาเพื่อนอะเนี่ยตรงนี้ มันเป็นทางด้านของ หาเพื่อนใกล้ๆนะผมตรงนี้จะเป็นแชทของเรานะไว้คุยกับเพื่อนได้นะผมตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเรานั่นเองนะผมซึ่งถ้าเพื่อนของเราเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยมันก็จะขึ้นออฟไลน์นะครับผม แล้วก็เราก็เข้าไปเล่นเกมเดียวกับเพื่อนได้นะครับ โอเคต่อมาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าหลักของเรานะผมเป็นหน้า หลักอ่ะไม่ใช่หน้าหลักดิหน้าของรหัสของเรานะก็นี่ครับผมชื่อของผม เพชร ทองแล้วก็เหรียญนะผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนะผม กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ เป็นห้องนะผมนี่ห้องจัดเลี้ยงนะผมก็เพื่อนก็เล่นเกมมีคนสร้างห้องอยู่นะผมก็สร้างห้องเนี่ยก็มี1ทับอะไรเนี่ยก็คนเข้ากันไปเล่นกันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นกล่องจดหมายนะผมเพิ่งจะมีคนส่ง ของมาอย่างเช่นเราไปได้ทางด้านของ VIP นะผมเขาก็จะส่งเพชรให้เราทางมานะผม ซึ่งถ้าเติม VIP เนี่ยเราก็จะได้ดีหน่อยนะผม ไปครับผมตรงนี้จะเป็นทางด้านของร้านค้านะผมซึ่งจะเป็น ร้านค้าที่เอาไว้แบบให้เรามาซื้อนะครับผมเป็นด้านของ เครื่องแต่งกายนะครับผม ของเรานะผมเป็นชุดของเราเลย นี่ครับผมก็จะมีชุดใหม่มานะผมก็นี่ราคาก็นี่ครับ ก็ แพงนะผมสำหรับผมผมว่าแพงนะผมเพราะว่าเงินในเกมนี้มันเติมเป็นยอดของเวลาการเติมมันต้องเติมเป็นดอลลาร์นะครับผมไม่ใช่เงินไทยนะครับ นี่ครับผมของขาย คู่นะครับ โอเคต่อมาตรงนี้จะเป็นการเติมเงินนะครับผม ก็จะเป็นเติมเอาไว้ซื้อเดี๋ยวเกี่ยวกับ เพชรแล้วก็ทองนะผมแล้วก็เอาเพชรทองไปซื้อเครื่องแต่งกายแล้วให้ดูแบบ ให้ดูมีระดับอ่ะให้ดูเหมือนมีตังอะไรแบบนี้เอาไว้อวดเพื่อนอะไรแบบนี้แหละครับ ตรงนี้จะเป็นดูครับผมเพื่อรับเพชรฟรีดูโฆษณานะผมส่วนตรงนี้จะเป็นเนี่ยครับผมจะเป็นยอดของเงินดอลลาร์นะผมจะไม่เงินไทยเนี่ยก็จะได้60เพชร 0.99 ดอลลาร์เนี่ยได้60เพชร ต่อมาเนี่ยผมเป็นทางด้านของ VIP 1 VIP เนี่ยผมจะบอกให้กันนะผมเป็นทางด้านของก็เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นทางด้านของเวลาเราแบบไปเล่นเกมอะไรแล้วเราเล่นเกมจบปุ๊บมันก็จะได้เงินคูณ2อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งมันจะมีอยู่3ระดับดูผมซึ่งเป็นระดับแรกเนี่ยเป็น VIP ธรรมดานะครับผมส่วนต่อมาเนี่ยเป็น VIP 1นะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็น MVP นะครับผมซึ่ง ก็จะมี3ระดับนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้ต่อคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับบ๊ายบาย